ยินดีต้อนรับสู่ Bang Or Stadium นะครับ เมื่อคืนกุรูผู้มีความรู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาของเราได้ให้แม่นหนึ่งนะครับสามทีมตรงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ แล้วก็ตามสัญญาครับ ถ้าถูกสามตัวได้สามทีมตรงแล้วก็สองลังเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับอ่ะไป
โอ้เดี๋ยวขอโบ๊ะหน้าก่อนได้ไหมไอ้ต่อโบ๊ะหน้าก่อนดิ
น นมัสการท่านกุรูผู้ยิ่งใหญ่ครับแห่งบางอ้อ
ไม่ใช่มหาสมปองนะช่วงนี้แย่ๆอยู่
<laughs> ยกอีกแล้ว ไม่เห็นไม่เห็นนะน้ำชาเนี่ยน้ำชาอาจารย์ยกน้ำชา
ค่าน้ำค่าน้
นะครับวันนี้ครับ อเมริกาอยู่ในบ้านครับรับการมาเยือนของ
ฮัลโหล
คอสตาริกาครับอาจารย์อาจารย์ อเมริกาอยู่ในบ้าน
กินไหนนะ
ต่อให้ เสาไฟฟ้ากับอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ำอ่า
อาจารย์ว่าไง
ต้องอเมริกาอย่างเดียวเลย
อเมริกามาแน่
อเมริกาเจอใครก็ยิง
คอสตาริกาโอเคครับ
ยิงถ้าเจอเกาหลีแม่งยิงถล่มเละเลย
อันนั้นมันนิวเคลียร์แล้วอาจารย์ <laughs> อันที่สองครับ แคนาดาครับไม่อยากไปไหนอะ
แม่นี่ไปกิน
อืม
ไม่ไม่อยากไปไหนอาจารย์อยู่ในบ้าน แล้วก็ปานามาเขามาเยือนอะแคนาดาบอกว่าเก่งต่อให้หนึ่งเสาไฟฟ้าอาจารย์คิดว่าเป็นไงครับอาจารย์
ปานามาไม่มีตีน
ปานามาไม่จีน
เออ
โอ้เลื้อยเลยนะ
ใช่ปานามาแบบ บันเทิงอย่างเดียว
ได้เลยใช่ไหม
พี่ก็เลยจ่ายค่าลูกมีขวดค่าโซดา
เออตรงข้ามปานามา
ตัวข้ามปานามา อันนี้อันนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะเอลซัลวาดอร์อยู่ในบ้าน
เอล
เอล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 แบบซัลวาดอร์อาจารย์อยู่ในบ้านรับการมาเยือนของเม็กซิโกอ่ะ
อ่า อ๋อ
เล่นเปล่า
เม็กซิโก
เม็กซิโกบอกว่าตัวเองเจ๋งอ่ะ ต่อให้เสาไฟฟ้ากับอีกนิดหนึ่งอ่ะคิดว่าไงครับ
โอ้โหต่อสามลูกผมก็อยู่เม็กซิโก
โอ้โหจริงเหรอเนี่ยอาจารย์
โอ้โห เม็กซิโกเนี่ยมันใครวะ
ไม่ว่า
บลังก้าไง
คูตินโญ่ด้วย
พรุ่ง
ลังก้า
พรุ่งพรุ่งนี้นะ ถ้าสามตัวนี้มา
เท่าไหร่ดีครับ
น้ำละมุดนะ
น้ำละมุด
สองลังเลย
น้ำละมุดน้ำลำไย
เสียละยี่สิบบาท เอาเหรอสีขาวเตะมุมเหรอ
สองนะ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับตอนนี้ Subscribe ของเรามีเยอะขึ้นนะครับที่เยอะขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเขาชอบนะครับเราบังคับให้กดคนที่รู้จักเจอใครก็ให้กดไปหมดครับ Subscribe ขอบคุณครับ